รู้สึกเป็นเกียรติและมีความอบอุ่นใจเป็นอย่างมากที่ท่านคณะกรรมการทุกท่านจะได้มาให้คำเสนอแนะชี้แนะในการพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการพัฒนาการศึกษาของเราให้เข้าสู่ระดับมาตรฐานสากล ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ท่านได้รับชมไปนะคะเป็นการแสดงเมดเล่ซึ่งเป็นการแสดงที่ทางโรงเรียนของเราได้นำชื่อเสียงเข้ามาสู่โรงเรียนของเรานะคะและเพื่อให้ท่าน ได้ทราบถึงความเป็นเทพมงคลรังษีของพวกเรานะคะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านได้รับชม Presentation ของโรงเรียนของเราค่ะขอเรียนเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ผู้ประเมินทุกท่านครับ ในนามของคณะครูนักเรียนโรงเรียนเทพมงคลรังษี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติได้เป็นผู้มาประเมิน คุณภาพของโรงเรียนเรา เบื้องแรกที่เราทราบข่าว ลึกๆแล้วเราก็อดดีใจไม่ได้เมื่อเห็นรายชื่อคณะกรรมการ แต่ที่ดีใจนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะ ได้รับความกรุณาในเป็นพิเศษไม่ แต่เนื่องจากว่าเราเห็นรายชื่อแล้วเรามั่นใจว่าคณะกรรมการนั้นที่มาประเมินโรงเรียนเรานั้นเข้าใจในบริบทของโรงเรียนเทพมงคลรังษีเป็นอย่างดีนะครับ เรายอมรับว่าการที่เราดำเนินการจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน การศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น คณะครูเพื่อนครูของผมนั้นทำงานหนักเป็น2เท่า มากกว่าโรงเรียนอื่นๆเพราะว่านักเรียนหรือตัวที่เราเรียกว่าตัวป้อเนี่ย ที่เข้ามาสู่โรงเรียนเรานั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ที่ขาดโอกาส ไม่สามารถที่จะไปอยู่โรงเรียนยอดนิยมได้ หรือว่าไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปเรียนในโรงเรียนที่มีห้องเรียนพิเศษ เพราะนั้นเรามีหน้าที่ที่จะดูแลพวกเขาเหล่านั้นให้มีคุณภาพให้จงได้ ดังนั้น เป้าประสงค์ของการจัดการศึกษาของเราจึงมุ่งไปที่การสร้างคนดี เผลอไผลพลาดพลั้งได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นแหล่งโต๊ะสนุก ร้านเกมหรือว่าแหล่งมั่วสุมต่างๆซึ่งอยู่รายรอบโรงเรียนเราเราคงไปปราบไม่ได้เราคงไปดำเนินการไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกหลานของเราเพราะฉะนั้น งานเรื่องของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุณครูของเราจะทำงานกันหนักมากนะครับการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลต่างๆซึ่งการสั่งสอนการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้กับเขาเพื่อให้เขานั้นสามารถดำรงอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ พร้อมที่จะทำลายเขาให้เขามีความเข้มแข็ง ให้เขามีตัวตนเพราะฉะนั้นโรงเรียนเทพมงคลรังษีเราจึงเน้นย้ำอีกครั้งว่าเราต้องการสร้างคนดีมาก่อนคนเก่งนะครับและในโอกาสนี้นั้น กับผมในนามของคณะครูและนักเรียนนะครับก็ หวังความชี้แนะจากท่านคณะกรรมการที่คงมีโอกาสที่จะได้ดูแลร่องรอยหรือว่าการทำงานของพวกเรา แล้วก็คงได้รับข้อเสนอแนะในการที่พัฒนาโดยความมุ่งหวังผมพูดแทนกับเพื่อนครูผมได้ว่าเรามีความมุ่งหวังจริงๆที่จะสร้างเยาวชน ของจังหวัดกาญจนบุรีนั้นให้เป็นคนดีและคนเก่งเราไม่เลือกว่าจะ เป็นเด็กยากดีมีจนอย่างไรเมื่อมาเป็นศิษย์เทพมงคลรังษีนั้นจะต้องเป็นคนดีให้ได้ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้ พูดคุยพบปะกับเพื่อนครู ในลำดับต่อไปครับพวกเราเรียนเชิญครับอารานนท์นะครับวันนี้ก็คงจะมาให้ข้อมูลในแง่ของกรรมการสถานศึกษา นะครับ ต่อไปครับท่านรองผู้อำนวยการครับท่านรองพรทิพาจินแพทย์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณครับ ท่านที่3ท่านรองสฤษดิ์วิจิตรโชตินะครับพอดีเขาใส่เสื้อเหมือนกันผมเลยงงนะครับท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านรองสุปิยาเย็นเยือกท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล ท่านกรรมการอาจจะสงสัยว่าธรรมดามีต้องมี4คนในขณะนี้นะครับพอดีฝ่ายบริหาร ทั่วไปนั้นไปเป็นผู้อำนวยการนะครับแล้วเราจึงว่างอยู่อีกหนึ่งตำแหน่งรอรับย้ายครับภายใน ตุลานี้คงจะได้เพื่อนร่วมงานมาอีกคนขอขอบคุณมากครับ
ก็เรียนท่านกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านอาจารย์ศิวพรชัชวาลนนท์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเทพมงคลรังษีนะคะท่านผู้อำนวยการสุภชาติถนอมมิตรท่านรองทั้ง4และก็คณะครูทุกท่านนะคะ ก็มีความยินดี ที่ได้มาประเมินโรงเรียน ในจังหวัดของตัวเอง เพราะว่าเราจะได้มีการร่วมกันพัฒนาในช่วง3วันนี้ นี้คณะของเราเนี่ย ก็เป็นตัวแทนจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สังกัดหน่วยประเมินสหสิกขมาศนะคะ ก็มาด้วยกัน 4 คนเพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ก็จะมาตามสัดส่วนของโรงเรียนนะคะ ก็เช่นเดียวกับท่านผอ.เมื่อเราได้รู้การประกาศผลของสมศ.ว่าเราได้เข้าประเมินโรงเรียนนี้เราก็ดีใจนะคะ แล้วก็ ท่านผอ.เข้าใจถูกแล้วว่าพวกเราเข้าใจบริบทของ การศึกษาเป็นอย่างดีนะคะก็จะขอแนะนำให้รู้ว่าใครเป็นใครในการประเมินครั้งนี้นะคะด้านขวามือคือท่านผอ.เชวัฒน์คำอินนะคะ อดีตท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจังหวัดกาญจนบุรีเกษียณครั้งสุดท้ายที่นั่นนะคะ แล้วก็ท่านได้เริ่มงานประเมินมาตั้งแต่รอบแรก ตั้งแต่พ.ศ. 2544 นะคะ แล้วก็ประเมินมา ทั่วประเทศแล้ว ยกเว้นภาคใต้ ซึ่งท่านไม่ขอไปนะคะ แล้วก็ประเมินโรงเรียนมาทุกระดับ ตั้งแต่นักเรียนไม่ถึง100จนกระทั่งนักเรียน 4,000 กว่าคนนะคะ ท่านจะเข้าใจบริบทของการบริหาร โรงเรียนทุกประเภท เพราะเราประเมินทั้งกศน.ทั้งของเอกชน ทั้งของรัฐบาลนะคะ ทุกโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ท่านประเมินมาแล้วทุกประเภทนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือดิฉันก็เป็นหนุ่มน้อยในที่นี้นะคะ ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญ คือท่านดร.เจตคงด้วงค่ะ ท่านก็ รับผิดชอบฝ่ายประเมินผลของวิทยาลัย มา หลายๆที่ แล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการนะคะของวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี ตำแหน่งครั้งสุดท้ายที่ท่านเกษียณมานะคะ ท่านก็ได้ ดูแลเรื่องงานประกันในโรงเรียนของท่าน แล้วก็เป็นผู้ประเมินมาตั้งแต่ยังไม่เกษียณนะคะ ท่านก็ไปเป็นบางเวลาในช่วงนั้น ตอนนี้ท่านเกษียณอายุมาแล้วก็ประเมินได้เต็มที่นะคะ ก็ประเมินมาแล้วทั้งโรงเรียนของเอกชน โรงเรียนกศน. แล้วก็โรงเรียนของระดับมัธยมล้วนนะคะ ส่วนท่านสุดท้ายเป็นสาวน้อยอยู่ทางโน้นนะคะ คืออาจารย์สมปนัส สะบุญมา อดีตท่านก็เคยเป็นครู แล้วก็เป็นนักวิชาการของ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ช่วงสุดท้ายท่านมาเป็นนักวิชาการของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ และท่านก็ มีเจตคติที่ดีต่อการประเมินและชอบในการประเมินโรงเรียน เพราะจะได้สัมผัสกับ คุณครูเด็กๆ แล้วก็ได้ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ ท่านก็มาเข้าเป็นผู้ประเมินอยู่สายของเรานะคะ ส่วนตัวดิฉัน ก็คิดว่าคุณครูหลายๆท่านเห็นหน้าได้ยินเสียงก็คงจะจำได้นะ เพราะเสียงก็ยังไม่ถึงคนเมืองกาญ <laughs> พอดีไมค์อันนี้มันก็ไม่ได้ซื้อมาจากกรุงเทพใช่ไหม <laughs> มันไมค์เมืองกาญเสียงก็เลยเป็นเมืองกาญนะคะ ก็สำหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่อยู่ใหม่หรือย้ายมาจากต่างจังหวัดอาจจะไม่รู้จัก ก็จะขอแนะนำว่าชื่อบุปผานามสกุลพงษ์ไพบูลย์นะคะ ก็อดีตก็เป็นศึกษานิเทศ ก่อนจะเป็นศึกษานิเทศก็เป็นครูมาก่อน แล้วก็เป็นศึกษานิเทศตั้งแต่อำเภอ เป็นหัวหน้าหน่วยศึกษานิเทศอยู่อำเภอท่าม่วง แล้วเมื่อเข้าเขตการศึกษาก็ มาอยู่เขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขต1 เมื่อก่อนยังไม่แยกประถมมัธยม ก็ได้ดูแลและรับผิดชอบโรงเรียนในสังกัด ก็เรียกว่าเป็นผู้ประเมินภายในมาก่อนนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อ หมดภาระหน้าที่จากทางราชการก็เลยตามคนข้างเคียงมาเป็นผู้ประเมินภายนอกด้วย <laughs> ก็เริ่มประเมินมาตั้งแต่พ.ศ. 2547 ซึ่งพ้นจากราชการมาเต็มตัวนะคะ ก็อย่างที่ท่านผอ.พูดว่าเรามาจากวงการศึกษา ฉะนั้นจะเข้าใจบริบทของโรงเรียนเป็นอย่างดี แล้วเราก็มีความประทับใจนะคะ ที่เมื่อเข้ามาแล้วเราก็ได้เห็น เอกลักษณ์อัตลักษณ์ ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นของโรงเรียนให้ปรากฏ เราเคยดูหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ชื่นชมทุกครั้ง โดยเฉพาะไก่ทั้งคู่นะเขาทำเหมือนไก่จริงๆ <laughs> ยังคุยกันนะ น่าสงสารตัวที่แพ้นะ <laughs> ก็คง ในช่วงเวลา2วันครึ่งนี้ ก็คงจะมีทั้งการพูดคุยกับคุณครู แล้วก็ดูเอกสารที่จัดไว้ให้ เราเห็นเอกสารเราก็ค่อนข้างจะมึนไปนิดหน่อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วท่านอาจารย์ศิวพรก็บอกว่าที่นี่เขาทำเอกสารดีมาก ยังบอกกันเดี๋ยวต้องดูข้างในด้วยว่ามันดีหรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็คงจะขออนุญาตรื้อค้นดูเพื่ออะไรล่ะ เพื่อค้นหาความดีของท่านให้ออกมานั่นเองนะคะ ไม่อย่าคิดว่าเป็นการจับผิดกัน แล้วก็เรามีตัวบ่งชี้ที่ประเมินตามมาตรฐานของกฎกระทรวง 12 ตัวบ่งชี้ เราก็แบ่งความรับผิดชอบกันลงลึก แต่ละคน แต่ผลประเมินเราจะสรุปร่วมกัน ก็จะให้ท่านทราบในภาพรวมใน วันศุกร์ช่วงบ่าย2โมง ทีนี้ช่วง2วันครึ่งเนี่ยก็ให้โรงเรียนจัดกิจกรรมไปตามปกตินะคะ จะรบกวนคุณครูน้อยที่สุด ดูการสอนบ้างแต่ดูแบบไม่ได้เข้าไปนั่งในห้องนะคะ จะดูเพราะเรามาประเมินครั้งนี้จะเก็บจากผลผลิตและผลลัพธ์เนี่ย 80% กระบวนการจะดูแค่ 20 ให้เป็นหน้าที่ การประกันคุณภาพภายใน ท่านอาจารย์ทั้งหลายนี่ก็อาจจะคุยกับคุณครูในบางส่วน แล้วคุณครูเราก็จะไม่ได้ดูทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะขอรายชื่อครูจำนวนครู เพราะว่าถ้าเกิน 50 คนเราจะสุ่มเพียง 30% แต่กระจายทุกสาระ นะคะ ก็ ตอนนี้ก็ไม่รู้จักใครทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวก็สุ่มเอานะคะ จับฉลากว่าจะแจ็คพอตโดนสาระไหนคนไหนนะคะ แล้วคงจะมีพูดคุยกันไปเรื่อยทำความเข้าใจ สงสัยอะไรถามได้ตลอดนะคะ เราพูดภาษาคนเมืองกาญจน์ด้วยกันนะคะ ทีนี้ก็จะให้ทุกท่านได้ จะพูดอะไรไหมคะ ช่วงนี้